รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทรีซิตี้ สวัสดีครับ นี่คือรายการสำหรับคนที่รักและหลงไหลนาฬิกา วันนี้ผมอยู่ที่ Read Relax Eat and Drink Cafe ที่เหมาะสำหรับการอ่านหนังสือนะครับ เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภายในซอยงามวงวาน ห้าสิบสี่ ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ วันนี้นะฮะคุณผู้ชมจะได้เห็นถึงแนวคิดของแขกรับเชิญของผมครับ ที่ยอมขายนาฬิกาที่มีมูลค่าสูงกว่า เพื่อที่จะไปซื้อนาฬิกาที่มีมูลค่าทางการตลาด ความนิยมทางการตลาดรองลงมา เป็นแนวคิดที่น่าสนใจเลยนะครับ เขามีชื่อว่าคุณกนนท์ชัยกุลงามดี และนี่คือรายการ Talk Time
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกนนท์นะครับ
ครับผม
ขออนุญาตเรียกคุณยุ้ย
ได้ครับ
นะครับ นาฬิกาสำหรับคุณยุ้ยเสน่ห์ของมันอยู่ตรงไหนฮะ
เสน่ห์ของนาฬิกาก็เรื่องเวลาบอกเวลาแล้วก็เออมันสำหรับผมมันมันเหมือนเป็นเครื่องประดับอะไรแบบเนี้ยฮะ
ฮะ อืม
ใช่เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปใส่แหวนใส่อะไรอย่างอื่นเราก็เหมือนว่าชอบเพราะว่ามันเป็นเครื่องประดับไปในตัวด้วย
ฮะ แล้วเริ่มต้นชื่นชอบนาฬิกาจนมาถึงการสะสมนี่เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
เริ่มต้นก็คงตั้งแต่ ประมาณมปลายหรือว่ามหาลัยอะไรแบบเนี้ยฮะก็
ฮะ
ก็ไม่ได้สะสมฮะก็เหมือนกับว่าชอบใส่นาฬิกาหรือว่าอะไรแบบเนี้ยฮะ คุณพ่อซื้อให้หรืออะไรแบบเนี้ย
ครับ
สมัยก่อนเด็กๆก็ใส่สวอตแท็กอะไรแบบเนี้ยทุกคนนะ
พื้นฐานนี่พื้นฐานเดียวกันหมดเลยเนาะ
ใช่
<laughs> สวอตแท็ก
เริ่มเริ่มจากจากเหมือนกันหมดนะฮะเด็กๆเชื่อว่าทุกคนฮะเพราะสมัยก่อน
ฮะ ครับ
G-Shock มันก็ยังไม่ค่อย
เออมันยังไม่ค่อยมาเออยังไม่มามันตอนนี้มันมา
<laughs> เหมือนสมัยนี้ใช่ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะแต่แท็กแท็กนี่ต้องมี
ครับผม มีครับมีเยอะด้วยฮะ
สมัยก่อนตอนนู้นใช่ไหม
<laughs> แต่ว่าตอนหลังก็ไม่เหลือแล้วฮะ
นาฬิกาที่ตัวเองซื้อเองนะฮะ
ซื้อเองอะฮะก็ถ้าถ้าเป็นที่ที่มันแบบพอมีราคาหน่อยพออะไรหน่อยก็น่าจะเป็น โรเล็กอะไรแบบเนี้ยสายแบบสายเต้าหู้อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าก็ก็ก็เบื่อก็ไปขายบ้างเปลี่ยนเรือนอื่นบ้างแต่ว่าตอนนี้ถ้าถ้าเหลืออยู่ก็น่าจะเป็นพนาลาย
อืมอืม
ที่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 แรกสุดเรือนนี้คือแก่สุดในนี้ครับ
โอ้โหใช้คำว่าแก่สุด
ที่มีอยู่
<laughs> ชอบใช้คำว่าแก่เออนี่มันแก่สุดคืออาวุโสสุดว่างั้น
<laughs> ครับผม ใช่ฮะใช่
นะครับอันนี้คือ Panerai รุ่น
เออ Daylight อะครับ
นะฮะ
ก็เป็น Daylight น่าจะเป็น
อืม
แพมหนึ่งเก้าหก
อ่า
ครับผม
ครับ
จริงๆสายมันเป็นสายยางกับสายหนังสีดำแต่ผมไม่ชอบ
ครับ
<laughs> ก็เลยไปซื้อสายมาเปลี่ยนสีให้มันดู
อืม ฮะ
แปลกตาหน่อยฮะ
ทำไมต้องเป็นแพมแล้วทำไมต้องเป็นรุ่นนี้
ผมชอบนาฬิกาจับเวลาก่อนเลย
อืม
คือหน้ามันซับซ้อนยุ่งๆมีกลไกมีอะไรแบบนี้แล้วก็
ครับ
ทำก็มันก็นาฬิกายอดนิยมอะฮะแล้วก็หน้าตามันก็สวยดีบึกบึนอะไรแบบเนี้ยใส่แล้วก็ชอบ
อืม เป็นคนชอบฟังก์ชันของการจับเวลาหรือชอบหน้าปัดที่มันมีเรื่องของแบบมีมีมากกว่าธรรมดานะใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็ ทั้งสองอย่างฮะชอบฟังก์ชันจับเวลาด้วยแล้วชอบหน้าปัดที่มันรก
เราชอบแบบยุ่งๆเนี่ยฮะ
ๆใช่รู้สึกว่ามันคุ้มตังค์ดี
แต่ผมชอบตะกาศคนเหมือนกันนะ
<laughs> เวลาซื้อ
คือมันเหมือนมีเพราะเพราะนาฬิกาบางเรือนนี่คือจะเรียบมากเลยฮะ
ใช่ฮะมัน
มีสองเข็มบ้างสามเข็มเรียบๆเลย
ใช่ฮะ
แล้วราคาก็บางเรือนก็ไม่เบานะ
ใช่ครับแต่ว่า
อันนั้นดูรู้สึกไม่คุ้มตังค์แต่พอมาอย่างนี้รู้สึกมันคุ้มเพราะมันเหมือนมีอย่างอื่นเข้ามาด้วย
มันก็ ได้คิดหน่อยได้คิดฟังก์ชันอย่างอื่นหน่อย
<laughs> ในบรรดานี้ก็เป็นเรือนแรก
เรือนแรกครับในในที่ที่ที่ซื้อมาแล้วก็ชอบมาก
ที่ซื้อมา อ่า ครับ ครับ
หลาย
ปัจจุบันคุณยุ้ยประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
ผมทำงานที่บ้านฮะธุรกิจเป็นสิ่งทอฮะโรงงานทำเส้นด้ายอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม หน้าที่รับผิดชอบอะไร
เออเป็นผู้จัดการครับผู้จัดการโรงงานครับดูแลก็เกือบทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่าก็ก็โอเคฮะตอนนี้
อืม ในโรงงานมีคนงานประมาณ
สองถึงสามร้อยคน
เศรษฐกิจเป็นไงบ้างฮะถามอันนี้คือภาคธุรกิจผมอยากรู้จริงๆอ่ะ
ก็ <laughs> เศรษฐกิจนะครับก็ตามสภาพฮะเหนื่อยครับไม่มีอะไรง่ายๆครับช่วงนี้
เหนื่อยไหม อ่า
ครับผม
ส่งออกก็น่าจะดีขึ้นบ้าง
เออ
ค่าเงินของเราก็อ่อนลง
ผมว่ามันโดนโดนตลาดอย่างอื่นที่เข้ามาทำเรามากกว่าจีนเวียดนามอะไรแบบเนี้ยฮะ ที่ที่ที่ค่าแรงหรือว่า
อืมอืม
ของอะไรแบบนี้ทุกอย่างนะครับพอโดนพวกนี้ตีแล้วมันเราก็ต้องพยายามหน่อยฮะ
เปลี่ยนต้องปรับกลยุทธ์อะไรบ้างไหมปรับ
มีบ้างครับมีบ้างก็เช่นพวกเครื่องจักรหรือพวกประหยัดพลังงานมันมันก็ทำให้
เช่นพอ
save cost ที่ที่ที่เราจะไปสู้กับเขาได้
พอเรียนจบมาก็ทำกับที่บ้านเลยเหรอฮะหรือว่ายังไง
ก็ ก็ทำแต่ว่าทะเลถลายนิดนึงอะฮะแล้วก็ค่อยค่อยมาทำก็ก็ต้องทำอะฮะ
ทำที่บ้านนะ
ครับผมใช่ครับ
ตึงนังมาคนจีนมาเนี่ย
โอ้โหอยู่แล้วครับ <laughs> หน้าตาแบบนี้
นะฮะอ่ะหลังจากพันรายเรือนนี้ครับเรือนไหนต่อเลยครับ
ครับผม เอองั้นเป็น เป็นเป็นเรือนนี้แล้วกันฮะ
อ่ายังไงฮะเรือน นี้โอ้เป็นเรือนเป็นเบลรอสเรือนแรกในรายการเลยนะฮะ
Bell and Ross ครับผม ฮะก็อันนี้ก็ก็ชอบเพราะว่าเอกลักษณ์ของยี่ห้อนี้เลยมั้งฮะเห็นนาฬิกาทรงนี้ก็ก็รู้เลยว่ายี่ห้อนี้ฮะแล้วก็มันเหมือนในหน้าหน้าปัดของเครื่องบินนะฮะ
ครับ อืม ครับ ใช้หน้าปัดของอุปกรณ์เครื่องวัดในเครื่องบิน
ใช่ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นตัว Phantom อะฮะก็คือหน้าปัดมันก็จะดำๆมืดๆอะฮะมองอะไรไม่ค่อยเห็นมันก็สวยดี
ฮะ แล้วเราเราคุ้มตังค์ไหมเนี่ย <laughs> มองอะไรไม่ค่อยเห็น
คุ้มฮะคุ้มฮะต้องใช้สมาธินิดหนึ่งฮะเวลามอง มันก็จะได้
<laughs> ครับ
อะไรที่มันซ่อนไว้อีกเยอะอะฮะ
มีฟังก์ชันที่เป็น
จับเวลาเหมือนกันฮะ
โคโนกราฟแบนรอสเรือนแรกของรายการนะฮะ Phantom อันนี้ บี อาร์ บี อาร์ สาม นะ บีอาร์ศูนย์สาม
ขีดสาม ขีดเก้าสี่มั้งฮะ
พูดถึงดูยากเหมือนกันดูวันที่นี่คือแทบจะไม่เห็นเลยนะเนี่ย
ใช่ฮะแต่ว่ามันก็ผมว่ามันก็สวยที่สุดของของสีเพราะว่าสีอื่นผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อืม ฮะทำไมต้องเป็นโคโนกราฟอ่ะทำไมมันอะไรอะไรเกี่ยวกับเวลาการจับเวลาที่คุณยุ้ยชอบ
อาจจะผมชอบแบบแข่งรถหรือว่าอะไรแบบเนี้ยฮะสมัยก่อนเด็กๆก็เล่นรถซิ่งแข่งรถบ้างเดี๋ยวนี้ก็ยังแข่งอยู่บ้างเวลาตามสนาม
อ๋อ
circuit อะไรแบบเนี้ยฮะ
อ๋อคือแข่งในสนามใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ไม่ใช่แข่งตรงถนนนะฮะ
ไม่ได้แล้วช่วงนี้กำลังโดนจับอยู่ฮะ
<laughs> ตอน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  <laughs> ออกมาแล้วนะฮะใช้มาตรา
ครับผม
สี่สิบสี่ นะฮะเข้ามาดูแลตรงนี้
ใช่ฮะ ก็เลยอาจจะชอบเพราะว่าหนึ่งได้แบบเกี่ยวกับแบบพวก รถแข่งเกี่ยวกับแบบจับเวลาอะไรแบบเนี้ยฮะก็เลยชอบมาตั้งแต่
ฮะ
สมัยก่อนอะไรแบบเนี้ยฮะ
มีสมาชิกท่านไหนในครอบครัวที่ชื่นชอบและสะสมนาฬิกาบ้างไหมฮะ
ชื่นชอบก็คงคงมีมีก็คงคงเป็นพ่อกับเป็นพี่อะฮะที่ที่ที่นั่นแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สะสมมันก็คงซื้อแล้วก็ใส่แล้วมันชอบ
อืม อืม
แบบไม่ได้ถึงกับสะสมนะฮะ
อืม
ผมก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับเรียกว่าสะสมมาก็
อ๋อแต่นี่คอลเลกชันนี่คือสวยงามนะ
ก็ ก็ก็ชอบอะไรก็ซื้อถ้าถ้าซื้อได้
ครบนะ
<laughs> ถ้ามีกำลังซื้อไม่ฮะซื้อมาเราก็ไม่ได้อยากขายนะฮะเพราะเราซื้อมาเพราะความชอบก็ถ้าถ้าคิดว่าลงทุนมันก็
เป็นการลงทุนหรือเปล่า
แต่ละเรือนที่ผมซื้อนี่ก็คิดว่าขายก็น่าจะขาดทุน <laughs> ฮะ
คิดอย่างนั้น
ใช่เพราะว่าบางเรือนมันมันไม่ใช่นาฬิกาแบบตลาดนะฮะ
อืม
ก็ซื้อเพราะแบบเราชอบมากกว่า
ความสวยงามของมัน
ใช่ใช่
รูปทรงของมัน
ถ้าซื้อแบบพวกนั้นก็คงอาจจะต้องเป็นนาฬิกาโรเล็กปาเต้อะไรแบบเนี้ยที่ที่แบบรุ่นยอดนิยมแบบเนี้ยอาจอาจจะเป็นแบบพวกนั้นอาจจะแบบ
อืม ฮะ
ถึงเป็นการลงทุนอะไรแบบนี้
อ่าแล้วที่อยู่ในข้อนี้ไม่ลงทุนเหรอฮะขออนุญาตเดี๋ยวนะฮะมาข้ามมาตรงนี้เลยนะห้าเก้าแปดศูนย์เนี่ย
อันนี้เป็นเป็น ความชอบเนี่ยอันนี้ก็จับเวลาเหมือนกันนะฮะ
<laughs> โคโนกราฟยักษ์ตาเดียว
ฮะฮะใช่ ใช่ครับจับเวลาอีกอะฮะ <laughs> ส่วนใหญ่ฮะนาฬิกาที่ที่นั่นจะประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยมันจับเวลาทั้งนั้นนะ
ฮะ อ่ะได้ครับหลังจากเรือนแบรนด์รอสนี้เราเรือนไหนต่อเลยครับ หลังจากเรือนแบรนด์รอสนี้เราเรือนไหนต่อเลยครับ
เอาเป็นเรือนนี้แล้วกันเรือนนี้ผมก็
อันนี้เป็น Aquanaut
Aquanaut ครับ Patek Philippe
อืม
เอ่อห้า
ห้าหนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่ใช่ครับอันนี้ก็ชอบมากเพราะว่าผมว่ามันมันใส่ได้ได้ทุกอย่างแบบแต่งตัวแบบสปอร์ตก็ได้หรือว่าแบบชุดทำงานแล้วก็ใส่ได้อะไรแบบเนี้ยผมในความคิดของผมนะ
อืม อืม ฮะ
แล้วก็พอมันมีฟังก์ชันแบบ Travel Time ขึ้นมาเป็นจี
ครับ
เอ็ม ที ขึ้นมามันผมว่ามันก็ก็ดู ดูสวยขึ้น
อืม
ตัวเรือนหนาขึ้นกว่าเดิมอะไรแบบเนี้ยฮะ
พูดถึงหน้าปัดมันไม่ค่อยถ้ามาเปรียบเทียบกับสองเรือนแรกนี่โหหน้าปัด มันไซส์มันเล็กลงมาเลยนะ
ใช่ฮะแต่ว่าก็ก็เป็น นาฬิกาที่ผมว่ามันก็ใส่ได้บ่อยหน่อยใส่แล้วเวลาดูก็สวยดี
ข้างหลังนี่เป็นเปลือยด้วยนะครับ
เป็นเปลือยครับ
เป็น Aquanaut นี่เป็นนาฬิกาที่ใส่แล้วสบายจริงๆนะ
ใช่ครับ
เบาด้วยมัน
ผมชอบใส่
เข้าข้อมากนะ
มือมาก
นาฬิกาที่ซื้อมานี่คือส่วนใหญ่จะต้องไปเสาะหาในตลาดมือสองหรือว่า
อื
ซื้อมือหนึ่ง
มก็มีทั้งสองอย่างฮะ
ฮะ
เพราะว่าบางบางเรือนก็มือหนึ่งมันก็หายากบ้างหรือว่าบางเรือนมือหนึ่งมันก็ราคามันก็
สูงอะฮะอ่า
แพงมากสูงมากแล้วก็ ผมผมบางทีผมผมก็ไม่ได้เน้นว่าต้องเป็นเอ่อของใหม่ตลอดอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าบางเรือนมันก็แบบอย่างเช่นเรือนเนี้ยฮะ
ฮะ ครับ
มันก็พอตอนชอบมันก็เลิกผลิตไปแล้ว
อืมอืม
คือก็ก็มีแต่มือสองของใหม่เราคงหาไม่ได้อะไรแบบเนี้ยฮะแล้วก็ตัวนี้มันมันผมว่ามันก็สวยดีเป็นเป็น
ดิสคอนไปแล้วอ่า ฮะ
Corum ไอ้ bubble ที่ผมชอบที่สุดตัวอื่นผมก็ไม่เคยชอบ ตอนแรกผมไม่เคยชอบไอ้ไอ้ไอ้ Corum bubble เลยเพราะว่ามันด้วย
มัน
หน้าปัดมันโค้งๆเวลาใส่แล้วมันก็ดูตลกตลก
อ่า ฮะ
แต่พอมามาเจอตัวนี้มันมันหน้าปัดมันเป็น
ทำไมอะไรเกี่ยวกับตัวมันถึง
skeleton นะฮะมันก็เป็นหน้าเปลือยอะไรแบบเนี้ยฮะมันก็ทำให้ดูแบบเอ้ยดูแล้วมัน
ดูคุ้มค่ากับเงินใช่ไหมมันมี something ใช่ไหม
ใช่ฮะ
<laughs> มันมี something ใช่ไหม
ตลอดฮะดูแล้วมันมันมันต้องตั้งใจทำฮะไม่งั้นคงคงไม่ออกมา
อ่า
ขนาดนี้แล้วก็ ถ้าจะไปซื้อพวก skeleton ยี่ห้ออื่นอะไรแบบนี้ Patek เอ
อืม
พี แบบนี้ก็ราคามันก็แพงมากซึ่งต้องรอไว้ก่อนฮะ
ก็เอาตรงนี้มาก่อน
<laughs> ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
movement ข้างในทั้งหมดหลังเปลือยเป็นออโต้มันเหมือนเป็นแว่นขยายไปในตัวเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่แล้วดูมันมันก็เออเครื่องมันก็ออกแบบมาลงตัวดีฮะ
แต่มันคนละแนวเลยเนาะนาฬิกาสามสี่เรือนนี่คนละแนวเลยนะฮะ
ฮะชอบไปเรื่อย
แล้วตกลงคุณคุณยุ้ยเป็นแนวไหนอะ
อยู่ที่ความชอบฮะดูดูอะไรสวยแล้วก็เราก็พอจะหาซื้อได้แล้วก็ซื้อครับผม
อ่ะมาถึงเรือนสุดท้ายที่ตรงนี้นะครับ <laughs> ก็เป็น ยี่ห้อที่เป็นเรือนแรกมาในรายการเหมือนกัน นะครับอันนี้คือ
ครับผม อันนี้คือเอ่อเดราคูครับ
อืม
ใช่อันนี้ก็ได้มาจากเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนสนิท
ครับ
เขาก็แบ่งให้อะไรแบบเนี้ยครับก็ มาอีกแล้วโคโนกราฟ อันนี้สองเรือนเลย
<laughs> แต่นี่พิเศษนะฮะ ความพิเศษของมันคืออะไรครับ
ใช่ คือมันเป็นเหมือนนาฬิกาสองเรือนที่อยู่ในเรือนเดียวอะฮะแล้วก็จับเวลา auto อะไรแบบเนี้ยฮะแล้วก็รูปทรงมันก็คือถ้ารูปทรงนี้คือคนเห็นก็รู้ว่ายี่ห้อนี้คือลาคูอะไรแบบเนี้ยฮะ
อืม
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของมัน
เอกลักษณ์ชัดเจน
ใช่แล้วหลังก็เปลือยอะไร
อ้อเปลือย
ใช่ฮะ
อ๋อมันแยกกันเป็นสองสอง movement เลยเหรอฮะ
เป็นแยกเป็นสองสองสองเรือนแบบแยกกันเลยฮะ
แล้วเรื่องของเวลาล่ะครับ เวลาก็แยกเป็นสองเวลา
ใช่ครับอยู่ที่อยู่ที่เราจะตั้งตั้งแล้วครับว่าว่าว่าเราจะตั้งเป็นยังไงฮะ
อ๋อหมายความว่าเราจะตั้งเวลาในประเทศไทยเป็นทางด้านขวามือได้
ใช
เราก็ตั้งเวลา
่
สหรัฐอเมริกาเป็นซ้ายมือ
ได้ครับใช่มัน
แยกกันมันคือ independent เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่
เจ๋งดีอะ
เหมือนได้นาฬิกาสองเรือนฮะ <laughs> ซื้อทีเดียว
แต่รูปทรงมันก็ต้องต้องใจกล้าเหมือนกันนะ ถ้ากล้าใส่แนวอย่างเงี้ย
ครับผม
ใส่มากมาฮะเนี่ย
ใส่ครับใส่บ้างครับบ้าง
นี่ผมพยายามที่จะอ่านคุณยุ้ยเหมือนกันนะว่าคุณยุ้ยนี่เป็นแนวไหน ปรากฏว่าเป็นเมา multi แนวมากเลยนะ
ใช่ครับ
ได้หลายแนวเลย
ได้ทุกแนวครับ
แล้วในบรรดานาฬิกาที่อยู่ตรงนี้ใส่เรือนไหนบ่อยสุดนะครับ
เรือนไหนบ่อยสุดนะครับ
อืม
น่าจะเป็นเรือนนี้ครับ ที่บ่อยสุด
โอ้ กลับมาที่แพม
ใช่
ทำไมครับ
เออผมว่ามัน มันมันเรียบแล้วมันดูดูโอเคแล้วก็มันก็ไม่ดูแบบดูเวอร์จนเกินไปราคามันก็ใส่ก็ไม่ต้องระวังมาก
อืม
เพราะผมเป็นคนค่อนข้างจะซุ่มซ่ามนิดหน่อยอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ใส่นาฬิกาแพงๆบางทีไปโดนเดินอะไรเป็นรอยก็เสียดาย
เพราะฉะนั้นเป็นคนที่ใส่นาฬิกาไม่ค่อยระวัง ด้วยหรือเปล่าฮะ
อืมระวังครับแต่ว่าบางทีมันไปโดนโดยไม่ตั้งใจอะฮะ
ไอ้โดนไม่ได้ตั้งใจเนี่ยจะเสียดายเหมือนกันนะ
<laughs> ร้องไห้ฮะ <laughs> เวลาโดนที
<laughs> แล้วมีมีคอลเลกชันใหม่หรือว่ามีเรือนใหม่ไหมฮะที่ตั้งใจว่าจะ ซื้อเป็นเรือนต่อไป
อนาคตเหรอครับ
อนาคต
เหลือตอนนี้ก็ที่อยากได้ที่สุดที่อยาก
คือตอนนี้มันก็ก็ ค่อนข้างหลากหลายนะอ่า
อยากได้ที่สุดก็น่าจะเป็น เอ พี อะครับ
รุ่นไหนยังไงครับ
รุ่นเออเป็นเออ Novelty ไอ Offshore Rose Gold อะครับ
อ่า
เพราะว่าเพิ่งเพิ่งขายเรือนเก่าไป
อ๋อ
แต่ว่าก็ตอนนี้เลยไม่เหลือ เอ พี เลยแต่ว่า ตอนนี้ก็ต้องเก็บตังค์ <laughs> แพงเหลือเกินนะครับผม เอ พี มันก็มีผมว่ามันก็มีเสน่ห์ของมันก็คือดูแล้วแบบ offshore แบบเนี้ยดูแล้วก็รู้ว่าเป็น เอ พี แบบเนี้ยฮะ
อืม
แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนว่าจะชอบหน้าปัดแบบไหนวัสดุอะไรแบบเนี้ยฮะแต่ถ้าถ้าตอนนี้ที่ในใจที่อยากได้ที่สุดก็ก็เป็นตัวที่บอกครับ
แล้วตอนนี้เรื่องของการแข่งรถยังพอมีบ้างใช่ไหมครับ
ฮะ มีบ้างครับมีบ้าง แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็เบาๆหน่อยครับ
ลงสนาม
ใช่ครับลงสนาม
ส่วนนั้นก็ต้องมีรถสะสมรถด้วย
ก็มีมีเหมือนกันครับแต่ว่าก็สมัยก่อนนะฮะเล่นแล้วพอเรา ขายไปเสร็จพอ โตขึ้นพอจะ มีตังค์เราก็ ซื้อกลับมาเก็บไว้บ้าง
นาฬิกาพวกนี้นี่ก็คือเก็บตังค์ซื้อ
ก็ เก็บบ้างก็ต้องมีคนช่วยสนับสนุนบ้างฮะเพราะว่าบางเรือนมันแพงเหลือเกินลำพังเงินเดือนเราคงซื้อไม่ได้ฮะ
ฮะ
ฮะ
มีคนสนับสนุน
ใช่ฮะก็คุณพ่อคุณแม่
ถ้าจะพูดนี้ก็ต้องน่าจะเป็นผู้ปกครอง
ใช่ครับประมาณนั้นฮะ
ก็คงไม่ได้หนีกันเท่าไหร่ <laughs> อ่ะมาถึงตรงนี้ฮะนาฬิกาห้าเรือนตรงนี้รวมถึงที่ใส่ในข้อมือนะครับ
ครับ
สมมุติว่าคุณไปแข่งรถ เอากรุนาฬิกาเนี่ยใส่ไว้ในรถด้วย
ฮะ
ปรากฏว่าคุณมาเร็วเกินไปนิดนึงฝนตกถนนลื่น
ฮะฮะ
<laughs> รถหลุดโค้งไปแต่คุณสามารถที่จะเป็นเจมส์บอนด์กระโดดลงมาจากรถได้
ฮะ
แต่ช่วงเวลานั้นมีแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นที่จะหยิบนาฬิกาหนึ่งเรือน ติดตัวคุณไปและที่เหลือนี่ก็คือไปกับรถแล้วก็มันก็จะหลุดไปชนกำแพงอะไรก็ว่าไป
ฮะ
คุณจะหยิบเรือนไหนฮะ เป็นเจมส์บอนด์กระโดดลงมาจากรถได้
ฮะ
แต่ช่วงเวลานั้นมีแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นที่จะหยิบนาฬิกาหนึ่งเรือน ติดตัวคุณไปและที่เหลือนี่ก็คือไปกับรถแล้วก็มันก็จะหลุดไปชนกำแพงอะไรก็ว่าไป
ฮะ
คุณจะหยิบเรือนไหนฮะ
เหรอครับผมเลือกเรือนนี้ครับ
เพราะ
ผมชอบ แล้วก็เป็นนาฬิกาที่ไม่ใช่โครโนกราฟเรือนเดียวด้วยที่เอามาทั้งหมด
เออใช่เออนะ แต่คุณบอกคุณชอบโครโนกราฟทำไมไม่ เออทำไมไม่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 ไปหยิบอันนี้แหละฮะที่คุณบอกคุณใส่บ่อยที่สุด
ฮะแต่เรือนนี้รักที่สุด <laughs>
อ๋อแสดงว่าถ้ารักที่สุดไม่จำเป็นจะต้องอยู่กับมันบ่อยที่สุดใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะกลัวเป็นรอยฮะ
<laughs> ดีนะผมจะเอาคำพูดนี้ไปใช้กับแฟนบ้าง
<laughs>
ผมรักคุณมากที่สุดเพราะฉะนั้นคุณอยู่บ้านคุณไม่ต้องไปไหนกับผม
เก็บไว้บนหิ้งฮะ <laughs> ครับผม
อ้าว สรุปตกลงที่เรือนนี้
ใช่ฮะ
แล้วเรือนนี้แหละครับห้าเก้าแปดศูนย์จับเวลา
ก็ มันก็ก็ชอบฮะมันรักทุกเรือนนะฮะแต่ว่าถ้าให้เลือกเรือนหนึ่งเรือนใดเรือนหนึ่งก็คงเลือกเรือนนี้
ไม่ใช่โครโนกราฟด้วย
ใช่
แล้วเป็นสายยางด้วยนะ
ฮะกว่าจะได้มานี่ก็ต้องสละบาเต้ไปเรือนหนึ่งฮะห้าเจ็ดหนึ่งสอง
อ้าว คุณสละนอติลุสห้าเจ็ดหนึ่งสองไปนี่นะฮะเพื่อที่ซื้อเรือนนี้นะฮะ
ใช่ฮะ มีแต่คนด่าฮะ คือตอนนั้นไม่มีตังค์
เขาเขาคงไม่ด่าเขาคงไม่ด่ามั้งเขาคงเขาคงแบบว่าเอ๊ะนี่มันคิดอะไรวะ
<laughs> ใช่ฮะ
เออทำไมฮะทำไม
ก็ คือตอนแรกที่ที่เห็นมันอะตอนแรกที่มันออกฮะเห็นมันก็คือแบบว่า โอ้ ต้องได้ต้องมีให้ได้
อืม
ก็เลยพอตอนออกเสร็จราคามันแพงมากฮะก็เลยไม่มีตังค์
ครับ ฮะ
ก็เลยตัดใจอยู่นานฮะ
อ่า
พอราคามันเริ่ม ลงมาหน่อยอะไรแบบเนี้ย
เริ่มนิ่งแล้วอ่า
ก็ไม่มีตังค์อยู่ดี ก็เลยต้องเออสละไปเรือนหนึ่งฮะซึ่งเรือนนั้นก็มันก็ชอบฮะแต่ว่าผมว่ามันมันมันไม่ค่อยเข้ากับ ผมผมก็เลยขายออกแล้วเอาเรือนนี้เข้ามาแทน
อ๋อเพราะฉะนั้นนี่คือไม่ได้มองเรื่องของมูลค่าทางทางการตลาด
ไม่มีฮะ
หรือว่าหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็นยอดความนิยมของตลาดที่เขานิยมห้าเจ็ดหนึ่งสองมากกว่าอยู่แล้ว
ไม่มีฮะใจล้วนๆนะ
แล้วห้าเจ็ดหนึ่งสองราคามันก็ไม่เบานะพูดถึง
<laughs> ฮะฮะ
แต่คุณยอมสละ Nautilus ที่ถือว่าเป็น
ใช่
ต้องถือว่าเป็นรุ่นรุ่นพี่ของ Aquanaut เลยนะ
ใช่ฮะ
เพื่อที่จะซื้อตัวนี้ด้วยความชอบล้วนๆ
ใช่ ใช่
purely
แน่นอนฮะ <laughs> ใช่ฮะ
แค่นั้นเอง
ก็ไม่ชอบคงคงไม่ขายไปซื้อ
อืม
คงแบบรอได้อะไรได้แต่ตอนนั้นอยากได้แล้วก็ นั่นก็
เสียดายไหมถามจริงเสียดายไหมตอนเนี้ยย้อนกลับมาตอนเออเสียดายห้าเจ็ด
ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม ห้าจุดหนึ่งสอง ไม่เสียดาย นี่ก็มีอยู่แล้ว
ก็จริงนะมีนี่ก็จบนะ
ฮะ ฮะ
นะ
ก็ตัดสินใจแบบนั้นดีกว่า
อ่ะเอางี้ถ้าห้าเจ็ดหนึ่งสองเรือนนั้นไม่มีตั้งแต่แรกแต่มีเรือนนี้และยังไม่มีเรือนนี้คุณยอมขายเรือนนี้ไปซื้อเรือนนี้ไหม
ฮะ อืม
<laughs> อ่า
ณตอน
ดูซิดูซิดูซิ
คิดไม่ถูกฮะ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ก็ไม่แน่ไม่แน่ฮะอาจจะมีเรือนอื่นแล้วก็ขายสักสองสามเรือนไปซื้อเรือนนี้ก็ได้
แสดงว่า คุณมีห้าเก้าแปดศูนย์ด้วยคุณเลยกล้าปล่อยห้าเจ็ดหนึ่งสองไป
ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง
อ่าโอเคถ้าอย่างนี้ยังพอยังเข้าใจได้เพราะฉะนั้นตัวนี้มีตัวแปรตัวแปรคือยักษ์ตาเดียว
ครับผม ฮะ ใช่เพราะว่าอันนั้นไม่ได้จับเวลาด้วยอะไรด้วย
โอเค อ่าอ่าเอาเข้าใจอันนี้อันนี้พอรับได้พอรับได้พอรับได้นะฮะก็ถือว่ามีสุดๆของสองตระกูล
<laughs>
อันนี้ตระกูล
ฮะ
Nautilus ก็ถือว่าสุดๆอันนี้พูดถึงก็สุดเหมือนกัน
ครับผม
สำหรับ Aquanaut อ่ะถ้าอย่างนี้ผมเข้าใจตรรกะ <laughs> เข้าใจได้เข้าใจได้อ่ะเดี๋ยวผมมาคำถามสุดท้ายนะครับคุณยุ้ยครับคำว่าเวลา
โอเคครับ <laughs> ครับ
มันมีความหมายกับคุณยุ้ยยังไงครับ
ฮะ เวลาครับ มันก็ตรงตัวฮะเวลา มีความหมายทุกอย่างทุกคนก็ต้องเวลาทุกคนก็ต้องก็ต้องใช้มัน
อืม
ก็ใช้อะไรให้ดีที่สุดแค่นั้นเองกับเวลา
อืม
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณยุ้ยมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ในบรรดานาฬิกาแนวเดรสของ Rolex ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมนะครับคงจะคุ้นเคยกับรุ่นมาตรฐานอย่าง Rolex Datejust นะครับแต่มีอีกรุ่นหนึ่งที่ผลิตเคียงข้างรุ่นนี้มาตลอดนะครับอาจจะมีความนิยมลดน้อยลงมานิดหนึ่งนั่นก็คือรุ่น Date ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะรีวิวนาฬิกา Rolex Oyster Perpetual Date หนึ่งห้าสองศูนย์สาม เรือนนี้ครับ Rolex Oyster Perpetual Date หนึ่งห้าสองศูนย์สาม เรือนนี้นะครับก็เป็นเรือนที่อยู่ในขนาดแบบ mid size หรือขนาด สามสิบสี่ มิลลิเมตรครับเรือนที่นำมารีวิววันนี้ก็เป็นนาฬิกาแบบเหล็กสลับทอง สิบแปด เค นะฮะหรือที่เรียกกันว่า Two Tone ครับหน้าปัดนะฮะบอกเวลาสีสันโดดเด่นนะครับโดยพื้นสีน้ำเงินหลักบอกชั่วโมงแบบเลขคู่ครับบอกเวลาแบบสามเข็มพร้อมช่องบอกวันที่นะครับอยู่ที่สามนาฬิกาแล้วก็มีตัว Cyclops นะครับที่เป็นจุดโดดเด่นของ Rolex อยู่แล้ว พรายน้ำเป็นแบบ Super Luminova อ่านเวลาได้ชัดเจนในยามเวลาค่ำคืนครับ กระจกเป็นแบบ sapphire ป้องกันริ้วรอยได้อย่างดี ส่วนสายเป็นแบบ Oyster และบานพับแบบ Single Lock ครับ กลไกรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นดังเลยครับ Rolex In-House Caliber สามหนึ่งสามห้า เดินด้วยความถี่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ครั้งต่อชั่วโมงหรือว่า สี่ เฮิรตซ์นะครับ พลังสำรองลานสูงถึง ห้าสิบ ชั่วโมงเลยนะครับ ให้ความเที่ยงตรงอยู่ที่ระดับโครโนมิเตอร์ครับ ด้วยขนาดตัวเรือนที่เล็กลงมาหน่อยนะครับ อยู่ที่ สามสิบสี่ มิลนะครับ ก็ทำให้รุ่นนี้มีน้ำหนักเบา เหมาะสำหรับคนที่มีข้อมือเล็กลงมาหน่อยนะครับ หรือสำหรับสุภาพสตรีนะครับ ที่อยากจะใส่นาฬิกาออกแนวสปอร์ตแบบนี้แหละครับ ขอขอบคุณ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ทรีซิตี้ ขอขอบคุณ Read Relax Eat and Drink นะครับ ในซอยงามวงวาน ห้าสิบสี่ นะครับ อย่าลืมนะฮะ เข้าไปใน Facebook Fanpage ของเรานะครับ ไปกดไลค์ให้กับเรา รวมถึงตาม Instagram ของเรานะครับ ชื่อเดียวกัน Talk Time Thailand นี่คือรายการ Talk Time พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ